การที่คุณมาวิเคราะห์มาตรวจกับนักกายภาพเนี่ยคุณจะเห็นผลในการรักษาตั้งแต่ครั้งแรกเลย
มีอาการยังไงบ้างคะที่มารักษาที่นี่คะ
ก็คือผมบาดเจ็บจากการเล่นเวทเทรนนิ่งครับบาดเจ็บบริเวณสะบัก แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถหันคอได้สุด หลังจากเข้ารับการรักษาครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกดีขึ้นเป็นอย่างมาก ก็คือหันคอได้องศาค่อนข้างกว้างขึ้น รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะทำไมพี่อาร์ตถึงเลือกมารักษาที่นี่อะคะ
เพราะผมคิดว่า ผมได้ศึกษามาหลายที่แล้วก็เห็นว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีการรักษาที่หลากหลายและตรงจุดมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเพื่อที่จะหาสาเหตุ ก่อนที่จะรักษาอย่างถูกต้อง มีการรักษาด้วย manual therapy มีการรักษาแบบใช้ shock wave หรือว่าใช้คลื่นไมโครเวฟซึ่งผมคิดว่ามันทำให้อาการบาดเจ็บของผมเนี่ย recovery ได้ได้รวดเร็ว แล้วก็ผมสามารถกลับไปออกกำลังกายได้ภายในเวลาไม่นานครับ
ที่นี่ให้พี่อาร์ตออกกำลังกายเปลี่ยนอะไรบ้างคะ
ก็เปลี่ยน posture ในการออกกำลังกายของผม แล้วก็เปลี่ยน posture ท่านั่งต่างๆ ที่จะเป็นตัว กระตุ้นปฏิกิริยาให้เกิดอาการบาดเจ็บครับ
โอเคพี่อาร์ตคะอยาก อยากแนะนำคนอื่นๆที่มีอาการบาดเจ็บทางระบบกระดูกกล้ามเนื้ออยากแนะนำยังไงคนอื่นๆบ้างคะ
ก็อยากให้ลองมาลองมารักษาด้วยวิธีกายภาพดูก่อนครับ มันให้ผล ที่ดีและตรงจุดมากกว่าการซื้อยามากินเองครับ
โอเค ได้แล้วค่ะ ขึ้นเลย สวยมากนั่นแหละ